โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมควายแล้วในวันนี้นะครับเราจะมาไกด์กิจกรรมครบรอบ10 ปีกันนะฮะเดินทางกันมาถึง10 ปีแล้วนะฮะกิจกรรมเต็มหน้าจอเลยแน่นอนว่าแจกหนักจัดเต็มแบบนี้ต้องมีคนโหลดเข้ามากันเยอะแยะแน่นอนแล้วก็ต้องงงงวยกันนะครับว่ามีอะไรให้ทำบ้างและเพื่อเป็นการช่วยเหลือสังคมมนุษย์นะครับน้องควายสุดน่ารักของเราก็จะมาแนะนำกันอันดับแรกเลยนะครับถ้าเกิดคุณ login เข้ามาเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอ pop-up เป็นของรางวัลให้นะครับเป็นคัมภีร์ที่ระลึก10 ปี5ม้วนพลังงาน300หน่วย แล้วก็คริสตัล100เม็ดนะครับคุณก็กดรับมาได้เลยสำหรับใครที่โดน costume น้องโฮมุนคูลัสตกนะครับแจกฟรีไม่พอได้คอร์สใหม่ไปเล่นไม่ต้องอายผู้เล่นเก่าด้วยนะฮะสามารถรับได้ที่หน้ากิจกรรมเลยเพียง login แค่10วันเท่านั้นนอกจากนี้เกมยังแจก costume เก่าอีก10คอร์สครับให้เราเลือกนะฮะก็สามารถไปเลือกรับกันได้ในกิจกรรมที่เดี๋ยวเราก็จะพูดถึงในหัวข้อกิจกรรมต่อไปนะฮะอันนี้จะเป็นในส่วนของ monster ใหม่ผมยังไม่ได้พูดถึงแต่คุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเกมนี้แจก scroll เยอะมากเลยนะครับ100 บวก 100นะครับเป็นกิจกรรมที่ขึ้นหน้าวอลเปเปอร์นะและคุณเปิดเนี่ยมันก็ต้องมีโอกาสได้ monster เยอะอยู่แล้วใช่ไหมแล้ว monster พวกนี้นะครับก็เป็น monster ใหม่ที่มี rate up อยู่ที่หน้าตู้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสเปิดได้น้องเหล่านี้เยอะขึ้นเนาะ หากคุณเปิดได้มานะครับก็สามารถไปศึกษารายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยซึ่งผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอันนี้นะครับสำคัญมากเลยเป็นพรของเทพเจ้าอามิเลียนะครับสำหรับ summoner มือใหม่แล้วก็ summoner ที่กลับมาเล่นนะฮะก็จะได้สิทธิพิเศษเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับระยะเวลาคือ30วันเนาะก็สิทธิพิเศษที่ได้มานะครับก็ตามนี้ทั้งหมดเลยนะครับพรอเมเลียปกติมันก็เยอะอยู่แล้วเนาะแต่ในกิจกรรมนี้ครับเขาปรับเพิ่มขึ้นมาฮะก็คือ Energy จากก่อนหน้านี้ได้50เนาะกลายเป็น200ต่อวัน AXP ก็คือการปลุก Awake ขั้น2สำหรับมือใหม่หรือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าหลุมมิติอยู่คุณต้องเล่นด่านเนื้อเรื่องไปจนถึงช่วงท้ายๆนะครับมันจะปลดล็อกหลุมมิติตรงนั้นเองเราสามารถเอา monster บางตัวที่เกมกำหนดเนี่ยไปปลุก Awake ขั้น2ได้มันจะทำให้ค่า status สูงขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ครับเพิ่มมาใหม่เลยนะหากคุณลงหลุมมิติเนี่ยที่ dungeon ปลุกพลังอ่ะจะได้เพิ่มเติมมาอีก 50% ครับก็จะทำให้เราได้ monster ปลุก Awake ขั้น2ไวขึ้นอย่างก่อนหน้านี้ลงไปสัก90ครั้งถึงจะได้1ตัวใช่ไหมตอนนี้ก็คงจะได้แบบลง50ครั้งได้1ตัวอะไรอย่างงี้ครับทำให้เราได้ monster ปลุก Awake ขั้น2ง่ายขึ้นนั่นเองที่แนะนำเลยก็จะเป็นพวกกริมไฟอินุมืดกิฟฟอนไฟ3ตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีก็แนะนำให้ไปฟาร์มกันนะครับใช้ได้หลาย content มากมีการลดราคานะครับ 50% เลยนะฮะสำหรับค่าหิน mana ที่ใช้ในการเพิ่มพลังวิวัฒนาการ หรือการ summon monster ที่แท่นหิน summon นะครับโอ้ 50% นี่เยอะมากเลยนะฮะก็เท่าตัวเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ อันนี้ผมงงๆอยู่นะ คือเขาเขียนว่าเข้า dungeon ลับได้โดยไม่ต้องส่งคำขอเข้าไปยัง summoner ที่เปิด dungeon ลับฮะ แล้วก็จะไม่ได้รับผลจากการจำกัดจำนวนการเข้าด้วย มันคือยังไงสิ อันนี้ก็คือเลือกดันลับที่เราต้องการได้เลยอย่างนั้นน่ะเหรอ ใครมีพรตรงนี้อยู่เนี่ยรบกวนช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะฮะ ที่เหลือที่ไม่ได้พูดเนี่ยก็เป็นของเดิมเนาะ ซึ่งคุณก็ได้รับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับกิจกรรมนี้เฉพาะสำหรับ summoner มือใหม่เท่านั้นครับ จะจำกัดระยะเวลา 30 วันเนาะ จะอยู่ที่หน้าภารกิจรายวันเลยนะฮะ อยู่ตรงมุมขวาเนาะทางเข้ากิจกรรมก็จะอยู่ที่ภารกิจตรงนี้เนาะกดเข้ามาเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่มุมบนขวาตรงนี้ ซึ่งผมไม่ขึ้นเนาะอาจจะขึ้นเฉพาะสำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้น มันจะเป็นหน้านี้ครับ ก็คือให้เราไปฟาร์มมานั่นแหละ แล้วก็ได้แต้มมา แล้วก็แลกได้ตามใจต้องการเลย ของรางวัลในการแลกนะครับ ผมลองดูแล้วมันก็จะสามารถแลกได้หมดเลยนะครับ ก็คือมันจะได้สูงสุดที่100แต้มเนาะ ก็สามารถที่จะเลือกแลกได้หมดเลยนะฮะตรงนี้นะครับเป็นภารกิจ summon พิเศษของเอเลียเนาะ ทางเข้านะครับก็จะอยู่ที่ร้านค้าเนาะ ไปที่ราคาพิเศษจะขึ้นมาที่อันแรกเลยนะครับ กดเข้าไปนี่ตรงนี้จะเป็นภารกิจ summon พิเศษของเอเลียเนาะ หลักการก็คือเราจะต้องเปิด scroll ให้ได้ 300 ใบนะครับ เป็น scroll อะไรก็ได้นะฮะที่ไม่ใช่ scroll ฟรี ก็คือ scroll ฟ้ากับการใช้หัวใจเปิดตรงนั้นจะไม่ได้นะครับ แต่นอกนั้นก็คือได้หมดเลยนะฮะ พอเปิดครบ 300 เนี่ย เราจะได้ของรางวัลข้างบนทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของข้างล่างเนี่ย คุณจะต้องซื้อเนาะใช้คริสตัลตรงนี้กดเพื่อซื้อตรงนี้มีจุดที่ต้องพิจารณานะครับ ถ้าเกิดคุณมี scroll ไม่ครบ 300 เนี่ย ก็ยังไม่ต้องมากดตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะยังไม่ได้ข้างล่างนะ เราต้องแบบว่าเปิดให้ได้ครบ 300 ก่อน แล้วถึงจะมาพิจารณากดแลกคริสตัลตรงนี้นะครับ ในส่วนของการแลกเนี่ยคุ้มไม่คุ้มนะฮะ ผมมีพูดถึงแบบเต็มๆที่คลิปนี้นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ แต่โดยสรุปก็คือมันไม่ได้ดีเวอร์อะไรนะ เมื่อเทียบกับเอาไปรีจี้ฟาร์ม rune เนี่ยมันจะได้ของที่มีมูลค่าพอๆกันครับ แต่ส่วนตัวผมก็ซื้อทุกรอบเลยนะ <laughs> คือมันได้กาชามาเปิดไงฮะนั่นแหละไอเรามันก็สายกาชานะ ชอบลุ้นนะฮะ ก็ถ้าเป็นสายเดียวกันก็ซื้อได้นะฮะ ไม่ขัดศรัทธา อย่างสุดท้ายของหน้าอัปเดตนะครับ จะเป็นแพ็ค limited ฉลองครบรอบ 10 ปีนะ ซึ่งถ้าผมก็จะถูกต้องก็คือหาได้จากการซื้อเท่านั้นนะครับ ซื้อด้วยเงินบาทนี่แหละ ก็คือจะเป็น scroll ที่เปิดปุ๊บเนี่ย จะได้ลุ้น 10 ตัว นะฮะรอบนี้ดีหน่อยนะผมลองอ่านดูแล้วก็คือมันจะได้ monster ไม่ซ้ำนะฮะอย่างก่อนหน้านี้นะฮะครบรอบ9ปีน่ะคือมอนซ้ำครบ9ตัวรอบนี้ดูใจดีกับผู้บริโภคแปลกๆนะครับไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับได้มอนไม่ซ้ำแน่นอนนะฮะ ดีเหมือนกันนะอ๋อราคานะก็จะมี2แพ็คก็คือ49ดอลกับ99ดอลนะฮะ .99 เลยนะเอาสุดมากแล้วก็สำหรับมือใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่กลับมาเล่นเนี่ยมันจะมีหน้าต่างพิเศษอยู่เนาะจะเป็นในส่วนของวิถี summoner เนาะ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีเป็นแท็บพิเศษอยู่ก็คือทุกคนจะได้รับเหมือนกันเนาะซึ่งผมก็เหมือนจะได้ไปแล้วคือเราต้องใช้จี้ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็แลกรับมาได้ทั้งหมดเลยกิจกรรมแรกจะเป็นการแจก monster 5ดาวตัวฟิวชั่นคุณก็เลือกมาได้เลยนะครับแนะนำเลยก็อีฟิตมืดถ้ามีอยู่แล้วก็พารินแสงถ้ามีอยู่แล้วก็ ฟินิกน้ำก็ได้ถ้ามีอยู่แล้วอีกโอ้โหคุณน่าจะโหดแล้วแหละถ้างั้นนะ <laughs> เลือกอะไรก็เลือกมาเลยที่อยากจะบอกก็คือกิจกรรมตรงนี้มันไม่ได้ sync กับไอกิจกรรมอีเวนต์หลักตรงนี้นะครับคุณไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นมากมาเน้นตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ากิจกรรมหลักเนี่ยมันแจกเยอะกว่ามากเลยเริ่มจากกิจกรรมเลือก summon monster 5ดาวแท้ระยะเวลาอยู่ที่52วันนะฮะกิจกรรมเลือก5ดาวแท้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เราจะสามารถเลือกได้เลยนะครับนี่กดตรงนี้นะ ดู monster ที่ยังไม่มีแล้วก็เลือกตัวที่ยังไม่มีได้เลยนะฮะราคาที่ใช้ในการ summon ก็คือเป็น50เหรียญกิจกรรมเนาะเหรียญหาจากไหนนะฮะก็คือหาจากการฟาร์ม เนาะนี่ฮะก็คือ drop จากเนื้อหาในเกม คูณ1ก็คือมีโอกาส drop ครั้งละ1นั่นเองยิ่งดันไหนใช้พลังงานมากเท่าไหร่นะครับอัตราการ drop จะยิ่งมากขึ้น อย่างที่ผมฟาร์ม Golem Abyssal Hard อยู่นะก็คือแบบลง30ครั้งได้29เหรียญ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเป็น rate ที่ดีนะฮะแล้วก็ในส่วนของผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่กลับมานะครับตรงนี้จะเป็นคูณ3นะเพราะงั้นคุณก็จะได้เยอะกว่าคนที่เล่นอยู่มหาศาลเลยอย่างผมฟาร์ม30ครั้งได้30เหรียญใช่ไหมคุณฟาร์ม30ครั้งได้90เหรียญก็จะฟาร์มได้มากกว่าเป็นกราฟ exponential เลยนะครับฟาร์มแป๊บๆตามผู้เล่นเก่าทันแน่นอนจะมีในส่วนของข้อพึงระวังนะครับตรงนี้นะฮะโอ้โหมีให้อ่านเยอะมากเลยโดยสรุปก็คือมันจะ summon ได้เฉพาะธาตุหลักเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้50เหรียญในการแลกมาแล้วก็หลัง summon มาเนี่ยหากพบว่าไม่ชอบนะครับสามารถเปลี่ยนได้อีก1ครั้งจะใช้ทั้งหมด300เหรียญ ในกรณีนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็คือเราเลือกมาแล้วไม่ถูกใจใช่ไหมแต่มันก็ยากนะไอ้กรณีนั้นที่มันจะเกิดผมว่าก็คือพอเราเลือกไปแล้วเนี่ย แล้วเราไปเปิด scroll สุ่มได้ตัวซ้ำมาผมว่าเป็นกรณีนั้นเว้ย พอคุณสุ่มได้ตัวซ้ำมาใช่ไหมเราก็สามารถที่จะมาเลือกเปลี่ยนไอจากหน้าตรงนี้ได้นะฮะใช้300เหรียญซึ่งก็เยอะแหละแต่ว่ามันก็คุ้มเนาะได้เปลี่ยน5ดาวตัวใหม่อะฮะหลักการที่เราควรจะคิดกันนะครับคือมันสามารถกดเลือกได้เลยเนาะเลือกตัวที่ต้องการได้เลยถ้าจะเอาให้คุ้มนะอันนี้เอาให้คุ้มก็คือเราควรเปิด scroll ให้หมดก่อนครับ scroll ที่เราได้มาจากกิจกรรมต่างๆในตอนนี้นี่แหละนะฮะ เอามาเปิดให้ครบก่อนเผื่อว่าเราเปิดได้ตัวต้องการมาก่อนแล้วไงฮะแล้วในหน้าตรงนั้นน่ะเราจะได้ไปเลือกตัวอื่นแล้วก็มันก็จะมีกิจกรรมที่แจกก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะก็คือเป็นกิจกรรม Summon Monster 5 ดาวแท้ตรงนี้นะฮะก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำก็แนะนำไม่ทำก่อนนะแต่ว่าตรงนี้มันต้องใช้เวลานะใครที่แบบโหลดมาครั้งแรกอาจจะแบบเซ็งๆหน่อยแต่เวลามันก็ยังเหลือตั้ง72วันนะ ถ้าคุณต้องการความคุ้มค่าก็ควรที่จะ มา login ทุกวันแต่ตรงนี้ผมก็เข้าใจนะว่ามันก็มีหลายคนเหมือนกันที่เป็นแบบออกแนววากาบอลแบบแค่พเนจรผ่านมาเล่นเท่านั้นแป๊บๆก็เลิกแล้วอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้อยู่นานขนาดนี้เนาะถ้าจะเอาแค่สุ่มกาชาสนุกๆก็คือเลือกได้เลยตามใจนะฮะแต่นี้พูดถึงคนที่แบบอยากจะจริงจังเนาะก็คือแนะนำให้แบบ login ให้ครบก่อนเผื่อว่ามันมีตัวที่คุณต้องการในนี้อยู่แล้วอย่างไอ้ตรงเนี้ยมันยังต้องสุ่มเนาะไอ้10ตัวเนี้ยคือมันสุ่มนะครับเราไม่ได้เลือกไอ้กิจกรรมเนี้ยมันคือดีที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยฮะสมกับที่เป็นครบรอบ10ปีจริงๆนะคือเลือกตัวไหนก็ได้เลยอะอย่าง <laughs> โอ้โหโหดมากนะฮะเพราะงั้นถ้าจะเอาให้คุ้มที่สุดเนี่ยก็ควรจะแบบว่าเปิดทุกอย่างให้หมดก่อนทำกิจกรรมอื่นให้หมดก่อนแล้วก็ถ้าจะให้คุ้มสุดนะเลือกวันสุดท้ายไปเลยฮะก็คือ51วันเนี่ยให้มันเหลือ1วันแล้วค่อยมาเลือกเพราะว่าในระหว่างนั้นน่ะเราก็จะมีโอกาสเปิด scroll ไปเรื่อยๆเนาะ มันก็ยังมีโอกาสที่เราจะเปิดได้ตัวอื่นอยู่กิจกรรมต่อไปฮะอันนี้เป็นกิจกรรมที่ผมชอบที่สุดแล้วฮะกิจกรรมแจกชุดแปลงสร้างทุยแปลงร่างคือทั้งหมดทั้งมวลน่ะชอบอันนี้ที่สุดเลยคือมันแจกแบบหนักจัดเต็มจริงๆนะฮะ ก็คืออันดับแรกที่เขาจั่วหัวไว้ก็คือจะแจกโฮมุนคูลัสธาตุมืดเนาะไม่ใช่สิมันแจกทั้งแสงทั้งมืดเลยนะ คือดื้อมากเงื่อนไขก็คือแค่ login เท่านั้นฮะก็คือ login ครบ10วันได้รับไปเลยนะฮะโคตร easy แต้มเติมอะไรก็ไม่ต้องไปฟาร์มนะฮะแค่ login เท่านั้นหลักการเป็นงี้ครับก็คือมันจะแจกทุกๆ login ครบ3ครั้งครับอันนี้ผม login ไป7ครั้งเนาะก็คือจะเลือกได้2อันต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนก็คือมันจะมี10หน้าต่างให้เราเลือกเนาะ ในแต่ละหน้าต่างเนี่ยเราสามารถเลือกได้แค่ตัวเดียวธาตุเดียวนะครับอย่างไอ้5อันเนี้ยอุ้ยโอเคกลับมาได้ <laughs> ตกใจด้วยว่ากลับมาไม่ได้ก็คือกดไปอย่างสมมติผมอยากได้พิกซี่ลมนะครับก็กดไปแล้วเราก็สามารถกดเลือกได้นะฮะว่าอยากได้ตัวไหนพอกดไป กดเลือกปุ๊บมันก็จะไปขั้นตอนสุดท้ายคือให้เราเลือกธาตุนะครับแต่อย่างตรงนี้ผมยังไม่กล้ากดฮะผมยังไม่อยากได้ คุณก็ทำตามขั้นตอนไปได้เลยเนาะไม่ยากเท่าไหร่นะฮะเลือกได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับในเซตที่เขาให้เลือกเนาะทำแบบนี้กับทุกๆเซตเลยครับเซต2ก็สามารถเลือกได้นะครับอย่างพิษไฟเนี่ยโคตรสวยอยากได้มากจุดที่ต้องพิจารณาเนาะคุณไม่สามารถเลือก monster ซ้ำในหน้าต่างเดียวกันได้นะครับอย่างหน้าต่างที่2เนี่ย ส่วนตัวผมอยากได้พลีทไฟกับ agent นะครับ ไม่สามารถเลือกได้2ตัวนะต้องเลือกได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะแล้วก็หากคุณมีชุดแปลงร่างครบทุกธีมแล้วเนี่ยจะได้รับเป็นหินแปลงร่าง100ก้อนแทนเขาเขียนแบบนี้เนี่ยแสดงว่าหากคุณมีชุดแปลงร่างไม่ครบจะไม่ได้นะฮะอย่างผมมีพัดลมเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าเลือกพัดลมมาได้แล้วมันจะได้หินแปลงร่าง100คุณเข้าใจผมใช่ไหมผมว่าไม่น่าทำได้เนาะเพราะเขาเขียนไว้ว่าเราจะต้องมีชุดแปลงร่างครบทุกเซตแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจฮะใครลองทำดูแล้วพบว่าได้ยังไงก็ลองบอกไว้หน่อยนะ อยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดทำได้มันก็จะดีเลยนะเพราะว่าเราได้100แต้มมาแล้วก็ไปเลือกตัวที่เราต้องการคิดว่าเขาคงไม่ทำแบบนั้นหรอกไม่งั้นจะมีกิจกรรมนี้ไปทำไมใช่ไหมก็แนวทางสำหรับกิจกรรมนี้เนาะมันไม่มีอะไรเลยแหละมันอยู่ที่ความชอบของคุณล้วนๆนะฮะส่วนตัวก็คือถ้าจะเอาจริงจังเราก็มาเลือกตัวที่ต้องการได้เลยนะครับจดไว้ในสมุดได้เลยนะฮะอย่างเซตแรกอยากได้ตัวอะไรเซต2อยากได้ตัวอะไร3 4 5 6ไล่ดูไปเรื่อยๆพอถึงวันเนี่ยเราก็จะได้เลือกได้เลยต่อไปจะเป็นกิจกรรมคัมภีร์ที่ระลึกนะฮะหลักการง่ายๆครับไปฟาร์มด่านมาครับเอาแต้มแล้วก็เอามาแลก จบแค่นั้นเลย <laughs> ก็คือเนี่ยฮะมันจะมีเป็นเซตนะอย่างเซตแรกครับเขาให้เราใช้ได้แค่1แต้มเพราะงั้นก็คือ100เนี่ยจะได้100เลยแต่พอหลังจากนั้นครับ100ที่2เนี่ยมันจะใช้15แล้วครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องไปฟาร์มมา 1,500 แต้มถึงจะได้100ใบเซตที่2โอ้โหโหดหินเหลือเกินแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีกิจกรรมที่2ที่ถ้าเกิดว่าเราทำไปแล้วเนี่ยก็จะปลดล็อกตรงนี้นะฮะก็สามารถมาแลกได้เนาะเดี๋ยวลองไปแลก100ใบแลกมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ดูว่ามันปลดล็อกเป็นอะไรมานะครับนี่แลกมาแล้วแล้วก็ ร้านรูนพิเศษกดเข้าไปจะเป็นหน้าไหน ก็เป็นหน้ากิจกรรมต่อไปนั่นเองนะครับพอกดเข้ามาเนี่ยจะเป็นอันที่4เนาะกดตรงนี้กับการที่เรามากดหน้ากิจกรรมตรงนี้ครับเป็นหน้าต่างเดียวกันนะฮะก็คือเป็นหน้ากิจกรรมสำหรับร้านค้าทั้งหมดเลยนะครับกิจกรรมแรกก็คือให้แลกพวกรูนต่างๆร้านนี้ก็คือต้องไปซื้อสกอร์ให้ครบอีก150ใบใช่ไหม อันที่3ก็คือให้ครบ200เลยนะฮะถึงจะสามารถมาแลกได้เนาะก็เลือกแลกไอ้ที่อยากได้นั่นแหละนะฮะอย่างอันแรกเนี่ยคิดว่าไอ้ หินรีรูนเนี่ยคงดีสุดเนาะ ที่เหลือก็ถ้าเกิดแต้มเหลือก็แลกได้นี่ที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าแลกได้ไม่จำกัดเป็นรูนม่วงขึ้นไปนะฮะแล้วมันก็จะมีแลกได้ไม่จำกัดเป็น scroll อ้าวหลุดยังอัดอยู่ใช่ไหมโอเคยังอัดอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นคัมภีร์เวทมนต์แลกได้ไม่จำกัดนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่คุณเลยนะฮะว่าอยากกาชาอะไรจะกาชา scroll หรือว่าจะกาชา rune นะฮะพอใช้แต้มเดียวกันนะผมเองก็ไม่รู้จะเลือกอะไรนะเนี่ยแล้วก็จะมีในส่วนของแลกพลังงานกับหินมานาไม่จำกัดนะฮะอันนี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่ไม่น่าเลือกเลยเนาะเพราะมันใช้แต้มเดียวกันน่ะ ไปเลือก scroll หรือเลือก rune น่าจะดีกว่านะฮะตามนั้นเนาะส่วนที่เหลือเนี่ยยังไงก็น่าจะสามารถแลกได้หมดอยู่แล้วนะต่อไปจะเป็นกิจกรรมโบนัสพิเศษคัมภีร์เวทมนต์อันนี้จะเป็นกิจกรรมหลังการเปิด scroll ครับก็คือหลังจากที่คุณเปิด scroll เนี่ยคุณเปิดมาที่หน้านี้นะฮะ มันก็จะได้รับ scroll เพิ่มเติมให้คุณไปเปิดอีกนั่นเองกิจกรรมแถมหลังการเปิด scroll นั่นเองนะฮะไอ้นี่พอเปิดครบตามจำนวนเนี่ยก็จะได้ไอ้ไซบอร์กฟรี1ตัวนะฮะเลือกได้ด้วยเอ๊ะไม่ได้เลือกดิสุ่มเนาะแล้วก็ได้ legend 1ใบด้วยหลังจากที่เรากดของรางวัลทั้งหมดนะฮะของรางวัลทุกอย่างเนี่ยจะมาอยู่ที่กล่องข้อความเนาะนี่จะเป็นกล่องข้อความ10ปีตรงนี้เมื่อกี้เรากด scroll 100ใบมาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะก็มากดรับได้เลยนะ ก็จะแยกต่างหากจากไอ้กล่องปกตินะฮะตรงนี้เผื่อใครไม่รู้นะฮะก็สามารถดองไว้ได้นะฮะเพราะระยะเวลาของกิจกรรมมันก็ค่อนข้างนานเนอะฟังมาถึงตรงนี้นะครับคุณชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดไหนลองบอกหน่อยสิส่วนตัวผมก็บอกไปแล้วนะฮะก็คือเป็นกิจกรรมแจกชุดแปลงร่างเราจะมีชุดสวยๆ10 ชุดฟรีๆสุดยอดไปเลยนะฮะโอเคนะฮะติดตามต่อได้ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้เกมดีแบบนี้อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะ